แล้ววันนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของกิจการของบริษัทที่เอาตัวเลขเหล่านี้มาคิดเหมือนกันมาดูข้อที่1นะเขาว่าอะไร DE ratio หรือ debt นะฮะ debt to equity ratio นะเป็นอัตราส่วนหนี้สิน นะอัตราส่วนของหนี้สินนะ หนี้สินว่าก็อย่างเมื่อกี้อาจจะเอาจากงบการเงินมานะฮะ คือสินทรัพย์กับหนี้สินแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นนะ เอาตัวข้อที่2อ่ะ ตัวที่2อ่ะมาหารด้วยไอ้ข้อที่3คือเอาหนี้สิน มาหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น มีค่าเท่าไหร่ นี่สำคัญมากเลยแต่เมื่อไหร่ นะ อันนี้ต้องดูดีนะ เอาข้อ2มาหารด้วยข้อ3คือเอาหนี้สินน่ะหนี้สินรวมทั้งหมดของบริษัทเนี่ย มาหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นกี่บาทไม่รู้อ่ะ มันรวมแล้วกี่บาทไม่รู้ส่วนผู้ถือหุ้นหารแล้วนะ ต้องมีค่าไม่มากกว่า1ต้องน้อยกว่า1ถ้าหนี้สิน นะ ตีมาเป็นเงินบาทแล้ว นะ กับส่วนผู้ถือหุ้นน่ะตีมาเงินบาทแล้วหารแล้วหนี้สินต้องน้อย ไม่น้อยถ้ามากกว่าแสดงว่า ผู้ถือหุ้น จะต้องแบกภาระรับหนี้สิน นะเกินตัวอย่างเช่นว่ามีหนี้สินอยู่100บาท และมีส่วนผู้ถือหุ้นอยู่200 100หารด้วย200เท่ากับ 0.5 50% ก็คือมีหนี้สิน น้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นอันนี้อยู่รอด นะฮะต่างกัน ถ้ามีหนี้สินอยู่100บาท ส่วนของผู้ถือหุ้นมี100บาทหารเท่ากับ1อันนี้คือปลอดภัยก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีสินทรัพย์อยู่100บาท มีหนี้มา100มันก็หักเจ้าก็กลายเป็น0เท่ากับ1อันนี้ปลอดภัย อันที่3คือถ้าเกิด หนี้สินรวมมี200ส่วนของผู้ถือหุ้นมี100เอาเงินมารวมกันแล้วมี100บาทอ่ะอันนี้หนี้เกินตัว หารเท่ากับ2คือ 200% นะ เกินตัว2เท่า มีหนี้สิน2เท่าของผู้ถือหุ้นอันนี้อันตราย เพราะไงครับ ก็เอาเงินมารวมๆผู้ถือหุ้น มี100บาทแต่ดันไปก่อหนี้1 200นี่ปัญหา อันนี้คือ DE ratio เป็นตัวชี้วัด ว่าบริษัทนี้ก่อหนี้มากน้อยแค่ไหน เราจะไปซื้อไหมสินทรัพย์เนี่ย 61ก็ อาจจะ 1.5 62 2 63 3 64 อาจจะเป็นเหลือ2เนี่ยยังไงมา 4-5 ปีมี DE ratio เกิน 1 ต่อเนื่อง 4-5 ปีนี้อันตรายท่าน สำคัญนะ บริษัทนี้ก่อหนี้เยอะนะก่อหนี้เยอะเกินตัวนี่ก็อันตราย ความอยู่รอดบริษัทนี้มันจะบ่งบอกเลย นะว่าบริษัทนี้มีการก่อหนี้เกินตัวมากกว่า ส่วนของผู้ถือหุ้นเกินไปเยอะ อันนี้เราไปดูใน fact sheet ในข้อมูล มันก็มีนะ มีเหมือนกันที่ก่อหนี้เยอะๆมีอาจจะเกิดจากการขยายตัว คือบริษัทนี้อาจจะมีการสร้างตัวเขาเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวใช้เวลา 3 ปี 4 ปีเงี้ย บริษัทที่เกิดใหม่ๆจะมี D/E Ratio เกินนะเกิน เพราะว่าไงฮะเขาต้องระดมไปกู้เงินมาอะไรเงี้ย กู้หนี้กู้อะไรหนี้สินก็เยอะขึ้น การกู้หนี้สินก็เยอะขึ้น มีเหมือนกัน ช่วงปี 2 ปีแรกจะมี อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ไม่เสมอไปเหมือนกันนะ ต้องไปดูบริษัทนี้เกิดใหม่ หรือว่าทำมาระยะหนึ่ง หรือเขาเปลี่ยน พฤติกรรม เปลี่ยน การทำธุรกิจใหม่ อันนี้ก็สำคัญต้องไปดูทีว่าบริษัทเนี่ย มีการขยายโรงงานขยายการผลิตยังไง ต้องไปดูว่ามีการกู้เงินมา แต่ยังไงฮะ ในไง3ปีไม่เกินไม่ควรเกิน3ปีนะยังไงต้องฟื้นอ่ะ ท่านอยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ไปถึงที่ทำงานด้วยความปลอดภัย ไปถึงที่บ้านก็ให้มีความปลอดภัย ไปถึงที่เป้าหมาย อะไรแล้วแต่ให้มีความปลอดภัยในการเดินทางแล้วกันนะ มีการค้าขายขอให้ได้กำไร ปัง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 ขอให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งคั่ง เราให้ได้และแบ่งปันนะฮะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผม